ฮัลโหลทุกคน ทุกคนรู้สึกไหมว่าตอนนี้แบบ ขวัญใจมหาชนของพวกเราเนี่ย มันเป็นนักแสดง BL GL กันทั้งนั้นเลย ถ้าพูดถึงแบบสายวายที่เป็นแบบผู้ชายก็แบบพี่พีบิวกินอะไรเงี้ยนูนิวอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ถ้าเป็นผู้หญิงก็แบบพี่ฝ้ายลิงออมฟรีนเบคอะไรพวกเงี้ยทำไมปรากฏการณ์พวกนี้ถึงเป็นแบบปรากฏการณ์ที่เรียกว่าแบบเหมือนแบบถ้าเป็นกันก็เรียกว่าแบบ phenomenal อะคือแบบ โอ้โห เหนือธรรมชาติ ซึ่งไม่เคยมีมาก่อนเลยในประวัติศาสตร์ของประเทศไทย หรือว่าระดับโลกเลยก็ตามนะ ปรากฏการณ์แบบนักแสดงวายเนี่ย ที่ได้รับความนิยมสูงสุดจาก ฐานแฟนคลับเนี่ย ในการวิเคราะห์ของแกนะหนึ่งเลยก็คือบทบาท แล้วก็ บทบาทของการแสดงที่เข้าถึงได้ง่ายอะ่ะ คือไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ที่เป็น BL หรือว่า GL เนี่ย ก็มักจะถ่ายทอดความรักที่ไม่จำกัดเพศ แต่ว่าเข้าถึงความรู้สึกได้จริงทั้งความอ่อนโยน ความอ่อนไหว ความกล้ารักเนี่ย ความเปราะบางแล้วก็การเติบโตเนี่ย นักแสดงสามารถถ่ายทอดบทบาทได้อย่างละเมียดละไมทำให้คนดูอย่างเราๆเนี่ยรู้สึก อินกับความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่แค่เรื่องเพศของตัวละครนะคะ แล้วก็ต่อไปก็คือคาแรคเตอร์ของนักแสดงที่มีมิติ แล้วก็เป็นคนรุ่นใหม่นะคะ นักแสดงวายน่ะหลายคนมีภาพลักษณ์ที่เป็นตัวของตัวเองอะอย่างพูดง่ายๆว่าอย่างพี่ฝ้ายอย่างเงี้ย หรือว่าอย่างแบบ น้องฟรีนน้องเบคเนี่ยมีความเป็นตัวของตัวเองก็ทำให้แบบคนดูรู้สึกว่าเฮ้ยสัมผัสตัวตนเขาได้แบบไม่เฟคไม่มีการประดิษฐ์ มีความน่าเอ็นดูแล้วก็เป็นกันเองด้วยตอบโต้กับแฟนคลับได้แบบ อบอุ่นนะซึ่งสอดคล้องกับวัฒนธรรมที่ติ่งที่เห็นคนที่รักเนี่ยเป็นคนธรรมดาที่ไม่ใช่ดาราที่ห่างไกลอีกต่อไปแบบในยุค 90 ที่ก็เคยผ่านมานะคะ แล้วก็แรงสนับสนุนจากชุมชน LGBTQ+ และพันธมิตรต่างๆนะคะ นักแสดงวายนะได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มที่เห็นคุณค่าในความรักที่เท่าเทียมกัน ไม่ใช่แค่ มันเป็นเรื่องของความโรแมนติก มันไม่ใช่เรื่องแค่นั้น แต่ว่าการที่นักแสดงออกมาแสดงถึงความหลากหลายทางเพศ หรือว่าเป็นตัวแทนในพื้นที่นั้นนะยิ่งทำให้แฟนคลับรู้สึกแบบภูมิใจแล้วก็ผูกพันมากขึ้นนะคะ รวมถึง พลังของแฟนคลับในโลกออนไลน์แฟนคลับสายวายนะมีการจัดตั้งจัดทำโปรเจกต์สนับสนุนอย่างมีระบบเลยอะ่ะ ทำให้นักแสดงเนี่ยก็มีการรับรู้ กันในวงกว้าง แล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างศิลปินกับแฟนคลับเนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์แบบ emotional branding นะคะไม่ใช่แค่ชื่นชอบผลงาน แต่ว่ามันคือความรักในตัวตนของศิลปินนั้นๆนะคะยกตัวอย่าง เห็นชัดเจนเยอะแยะ โอ้โห เวลาจัดแฟนมีตแต่ละที หลิงออฟรีนเบคพี่ฝ้ายแต่ละคนและหลายๆคนที่จัดงานแฟนมีตขึ้นมา ปังทั้งนั้น ต่อไปนะคะคือความยากความหายากของคอนเทนต์ที่จริงใจอ่ะ ซีรีส์ GL เนี่ยยังถือว่าเป็นคอนเทนต์ที่ยังมีน้อยมาก เมื่อเทียบกับคอนเทนต์ที่เป็นแบบซีรีส์ straight ทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยสร้างความจดจำแล้วก็ทำให้คนดูรู้สึกลึกซึ้งมากขึ้นเมื่อนักแสดงเล่นดีอีกอะมันทำให้คนดูอินเข้าไปอีกอะว่านี่ไม่ใช่แค่บทบาทแต่ว่ามันคือความรู้สึกนะคะยิ่งเกิดแรงเชียร์แรงสนับสนุนเข้าไปอีกอะแล้วก็ ในแนวโน้มของโลกยุคปัจจุบันคือโลกของยุค Gen Z หรือว่า Gen Z นะคะคนรุ่นใหม่นะให้ความสัมพันธ์กับความเท่าเทียมกันความรักในทุกรูปแบบและการแสดงออกที่เป็นธรรมชาตินักแสดงวายที่ไม่ได้เล่นบทเพื่อขาย fan service แต่ว่ามาเล่าเรื่องความสัมพันธ์อย่างจริงใจแล้วก็ให้การยอมรับ แล้วก็รักกันในระยะยาวบทสรุปก็คือนักแสดงวายในยุคนี้ไม่ได้ดังเพราะกระแสสำหรับกันนะแต่ดังเพราะความสามารถที่เชื่อมโยงกับหัวใจของผู้ชมได้เป็นอย่างดีและลึกซึ้ง เมื่อแสดงบทที่มีความหมายบวกกับตัวตนที่จริงใจแล้วก็มีปฏิสัมพันธ์ที่อบอุ่นฐานแฟนคลับจึงเหนียวแน่นอย่างเป็นธรรมชาติไม่ใช่เพราะการตลาดเพียงอย่างเดียว นี่คือสิ่งที่ก็อยากจะมาแบ่งปันแล้วเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะเสริมหรืออยากจะ มีข้อเสนอแนะหรือความคิดเห็นที่ต่างกันก็สามารถคอมเมนต์เข้ามานะคะ สุภาพนะตัวเองบ๊ายบาย